วันนะคะที่โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะ เมนูวันนี้มีข้าว มีลาบนะคะ มีลาบ น่าจะเป็นลาบหมูเนาะ มีต้มจืดค่ะ แล้วก็มีแตงโมค่ะ watermelon นะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ vegetable นะคะ ผักต่างๆ มีถั่วฝักยาว แตงกวา นะคะสะระแหน่ แล้วก็ถั่วพูค่ะ อืมเมนูนี้น่าอร่อยนะคะ มีพริกด้วยค่ะ chili โอเคนะคะ เมนูวันนี้ค่ะสำหรับคุณครูนะคะ และนักเรียนโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษาค่ะ อาหารมื้อกลางวันของเด็กๆนะคะ มีอะไรคะ มีอะไร มีอะไรบ้าง มีแกง อะไรต้มจืดเหรอลูกหรือลาบ อ่า มีลาบ มีแตงโม อ๋อ มีผักด้วยนะคะ มีผักแตงกวา อ่าเด็กๆทานทานผลไม้ผักผลไม้เยอะๆนะคะ เด็กๆโรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษานะคะ ทานข้าว ทานข้าวเนาะ มีแตงโม มีแตงกวา แล้วก็
ก็อร่อย
อืมรสรสชาติอร่อยนะ สาวๆ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เมนูวันนี้คือลาบหมูกับแตงโมใช่ไหมคะ อร่อยไหม อร่อยค่ะ อร่อยภาษาอังกฤษคืออะไรรู้ไหม อร่อยคืออะไร yummy ก็ได้ delicious ก็ได้นะ เก่งมากเลยชั้นปไหนคะเนี่ย โอ้ยปหนึ่งรู้จักคำว่าอร่อยนี่เก่งมากเลยนะ yummy yummy ทุกอย่างเลยนะคะ อะไรครับ
ผมอยู่ปสอง
อ๋อผมอยู่ปสองอ๋ออันนี้กินข้าวเกลี้ยงเลยเนาะ
โอ้โหกินหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อกินหมดเลยดีมากเลย เก่งมากเลย เอ๊แล้วคนนี้ล่ะ อะไรอร่อยที่สุด
กินแตงโม
แตงโม แตงโมภาษาอังกฤษคืออะไร watermelon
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 อ่า อ่าแตงโมคือ watermelon นะ โอเคนะ